สวัสดีครับ พบกับโน้ต J S Racingwheels ครับ อี พี นี้ครับ เราอยู่กับเจ้ากบอบอบครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง รหัสตัวถัง เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง Carrera S ครับ คันข้างหลังผมคันนี้ครับผม ซึ่งลูกค้านะครับ สั่งล้อ BCforged ไว้ หนึ่ง ชุดครับ เพื่อจะเสริมความหล่อให้เจ้ากบคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูล้อครับว่าเป็นลายอะไรนะครับ มา ตัวนี้จะเป็น BCforged รหัส อี เอช หนึ่งแปดหนึ่ง ครับ เป็น mono monoblock forged ชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาอย่างมาก เหมาะกับรถ High Performance แบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเปคสั่งตัดพิเศษนะครับ จะเป็นขอบ ยี่สิบ หน้า เก้า นิ้ว Offset บวก สี่สิบสี่ หลังกว้างพิเศษครับ สิบเอ็ดจุดห้า Offset หกสิบแปด ครับผม ตัวนี้ก็เป็นสเปคสำหรับเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้เลยนะฮะ สีเป็น Gloss Black ครับ เรียกง่ายๆว่าสีดำเงานั่นแหละนะฮะ ก็คันนี้ครับ เจ้าของรถนี่เขาเรียกว่ามีดีกรีครอบครองรถ รถแบบตัวแรงเยอะนะฮะ เพราะว่าเขาผ่านรถมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเชิญเจ้าของรถมาพูดคุยนะครับ เรื่อง feeling ของเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้ที่เขาเพิ่งได้มาว่าขับขี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องบีเวอร์หน่อยครับผม
ครับ
มา
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็เนี่ยด้านนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น เจ้าของรถนะครับคันนี้
ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อน ก่อนมีคันนี้เอาแบบสไตล์รถที่เราขับมามีอะไรบ้างที่เราใช้มา
ก็เมื่อก่อนเคยมี Cayman S ครับ เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง Cayman S
ครับมี
ก็ความแรงระดับหนึ่ง
ใช่ครับประมาณหนึ่ง
อ่าเราเอาเอาสายสายยุโรปก่อน มี บี เอ็มเอ๊ะ
บี เอ็ม สามสามศูนย์ ไอ เอฟสามสิบ
สามสามศูนย์ไอ ก็แต่งเต็มนะครับแล้วก็เพิ่งซื้อมาใหม่อีกคันหนึ่งพอร์ตอะไร
ครับ Panamera โฟร์ E Hybrid
Panamera โฟร์ อี Hybrid อีกนี่ครับนี่เป็นแบบแค่พอสังเขปนะ
ครับ
แล้วส่วนรถรถญี่ปุ่นสายแรงมีอะไรบ้างที่เล่นมา
มี Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ครับ หน้าเสือ
หน้าเสือ คันนี้ทำทำเยอะด้วย
ทำเยอะครับ
อ่าฮะ มีอะไรอีก ขับสี่มีอะไรอีก
ครับ Evo ครับ Evo ห้า
อีโวอีก
ครับ
เห็นไหมครับ นี่เอาแบบพอคร่าวๆพอสังเขปนะฮะ ต้องถามก่อน ปกติเนี่ยเราใช้แต่รถเครื่องวางหน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหม การขับขี่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มาเป็นเครื่องอยู่ท้าย
ครับ
บีเวอร์รู้สึกว่ามันขับยากขึ้นไหม
ขับยากขึ้นไหม ในความคิดเห็นส่วนตัวผมผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับรถธรรมดามากมายครับ
อ่าฮะ
สิ่งที่ต่างก็คือเวลาขับเร็วๆหน้ามันจะลอยๆหน่อยๆครับ
อ๋อเพราะเครื่องมันหนักตูด
เครื่องมันหนักท้ายใช่ครับ
อ่าฮะหนักท้ายแต่ว่ามันลอยแต่มันเอาอยู่
มันเอาอยู่ครับ
แต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันไม่ชิน
หน้ามันจะวิวๆหน่อย
ใช่ไหมเพราะว่าปกติเราขับอย่างอย่าง บี เอ็ม อย่างเงี้ยเครื่องมันก็ก็ห้าสิบห้าสิบ
ๆใช่ครับ ครับ
มันก็ขับมันก็จะแน่นขึ้น
ครับ
แล้วปกติ บีเวอร์เนี่ยคันนี้คันนี้คันคัน
ครับ
Carrera S คันนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ที่แบบขับเร็วสุดๆเลยที่เราขับคันนี้
เคยได้ประมาณเกือบสามร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยยี่สิบ
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงสามร้อยยี่สิบความรู้สึกเป็นไง
มันก็ภาพมันเร็วมากอะพี่
ภาพมันเร็วมากแต่เป็นถนนโล่งไม่มีผู้คนไม่มีรถเลย
ครับ โอ้ตีสองตีสามนะครับ
โล่ง โอเคอ๋อแล้วเวลาเรามาขับคันนี้มีมีอะไรที่เราแต่งโมไปเพิ่มบ้างคันนี้
คันนี้มีจูน stage หนึ่งครับ
ขนาดเครื่องเดิมๆนะบอกก่อนนะเพื่อนๆสี่ร้อยยี่สิบม้านะตัวเนี้ยนี่จูน stage หนึ่งเข้าไปอีก
ครับ
ต้องมีต้องมีห้าร้อยแล้วมั้ง
ห้าร้อยครับ
แล้วมีทำทงทำท่ออีก
ครับ
ชอบไหมในคันนี้ในเก้าหนึ่งหนึ่งคันนี้
ส่วนตัวผมผมชอบนะครับ
ชอบใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรถที่ขับดีครับ
เป็นรถที่ขับดี performance ดีถ้าเทียบกับ
ครับ
Cayman คันเก่านี่มันมันสู้กันไม่ได้
สู้กันไม่ได้ครับ
แล้วอาถามตรงๆเลยความ balance รถ Cayman คันเก่า
ครับ
กับคันนี้ไหน balance ดีกว่าเพราะ Cayman เนี่ยต้องบอกก่อนเพราะ Cayman ครับเป็นเครื่องวางกลาง
ครับ
อันไหนครับ
ผมรู้สึกรู้สึก Cayman จิกโค้งมากกว่าครับ
Cayman จิกโค้งดีกว่า
ครับ
อ่าเพราะคันนี้มันจะหนักตูดไงมันอารมณ์แต่ว่าคันนี้มันมันแรงกว่า
ใช่ครับ ครับ
โอเคคันนี้จะใช้นานไหมเอาถามตรงๆเลย
ก็น่าสักพักครับพี่
น่าสักพักเนาะโอเคแล้วถูกใจกับล้อที่สั่งไปไหม
ครับ ถูกใจครับสวยมากพี่
สวยนะเพราะต้องบอกก่อน
สุดยอดเลยครับ
น้องบีเวอร์เขาใส่ล้อผิดสเปคมามันจะเป็นล้อของตัว Turbo S ซึ่งมันจะล้น
ครับ
มันจะล้นเนี่ยลองลองลองให้ดูว่ามันมันจะล้นหน่อยนะ
ครับ
ก็เลยสั่งล้อใหม่ที่มันตรงสเปคเลย
ครับ
โอเคเดี๋ยวรอที่ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าหล่อแค่ไหนติดตามชมนะครับผมรอชมครับ
ได้ครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ Porsche Carrera S เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง ครับล้อ BCforged ก็ขออนุญาต น้องเจ้าของรถแล้วครับ ว่าต้องเอารถมาถ่ายรูปนะครับแล้วขออนุญาตลองรถทำรีวิว นะฮะคันนี้ก่อนหน้านี้ครับมาใส่ยาง Michelin Cup ทู ไปแล้ว นะครับ Sport Cup ทู ไปแล้วก็คือเป็นยางตัวแข่งง่ายๆเลยนะฮะตัวนี้ ก็ คันนี้เขาเน้น performance จริงๆครับเน้น performance จริงๆเน้นขับแบบ โหดจริงๆนะฮะทุกอย่างต้องเป๊ะต้องดี เอา feeling ยางก่อน Cup ทู เหนียวหนึบแน่นถนนแห้งโคตรเทพ แต่ถ้าถนนเปียก ไม่ไหวนะครับไม่ไหวสำหรับคนสายโหดเท่านั้นนะครับกับตัวนี้นะฮะ feeling friction คม สาดโค้งนี่ไม่ต้องกลัวมันหลุดเลยนะครับถนนแห้งนะ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ลองใส่โค้งดู โอ้โหสุดยอดครับโค้งสำหรับตัวนี้นะฮะ สองครับได้ล้อหนักเบานะครับ จากทาง BCforged ไปอัตราเร่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อัตราเร่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ล้อหนักเบานี่คือได้น้ำหนักพวงมาลัยที่ยอดเยี่ยมขึ้น นะครับที่คมขึ้น นะครับ ฉับไวขึ้น ช่วงล่างทำงานดีขึ้นในล้อหนักเบา นะครับ เสียเงินแล้วสวยแล้ว ได้ผลประโยชน์พลอยได้เยอะมากสำหรับล้อหนักเบาตัวนี้นะฮะก็ อันนี้ก็ลองครับ สำหรับ Carrera S คันนี้ครับแรงครับบอกเลยครับ แรงดีนะฮะ Porsche เครื่องหนักท้ายครับมันวางท้ายสุดเลยนะฮะใครไม่เคยขับอาจจะรู้สึกว่าหน้าเบาๆเหวอๆหน่อยนะครับแต่มันยังเกาะถนนอยู่ นะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมใช้เป็นตัวเก้าเก้าสองนะครับก็อาการหน้าเบาๆก็ยังมีให้รู้สึกนะครับแต่ผมเปลี่ยนโช้คไปแล้วคันนู้น ส่วนคันนี้ก็ยังมีอาการนั้นอยู่ครับต้องต้องติดตามชมครับว่าคันนี้ เจ้าของรถจะมาเปลี่ยนโช้คโหลดจัดทรงไหมนะครับ มีถามเกริ่นๆไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เราต้องรีบเอารถไปถ่ายรูปก่อนนะฮะเพราะว่าฝนทำท่าจะตกแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับเจ้า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง กับล้อ บี ซี ไปดูกันครับว่าใส่มาแล้วหล่อแค่ไหน โอ้โหมันดูโหดขึ้นเยอะเลยครับ รถสีออกเทาน้ำตาลนะครับเจอล้อสีดำเงานะครับตัวนี้เป็น BCforged ในรหัสรุ่น อี เอช หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นสเปคสั่งตัดพิเศษนะครับลองมาดูในล้อหลังเดี๋ยวผมจะบอกสเปคให้นะครับล้อหลังล้อหลังจะแอ่นขึ้นนะครับรับกระโปรงรถนะฮะ สวยงามครับ ตัวนี้ฮะ ล้อหน้านะครับสเปคจะเป็น offset สี่สิบสี่ หลังจะเป็น สิบเอ็ดจุดห้า offset หกสิบแปด ครับซึ่งเป็นสเปคสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับใส่แล้วมันดูมิติ ไม่ล้นไม่หุบจนเกินไปนี่นะครับลองดูครับ มาสวยจริงๆครับตัวนี้เป็นสเปคตรงรุ่นสั่งตัดนะครับใช้ระยะเวลาสั่งนะครับผลิตและนำเข้ามาอยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันโดยประมาณนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกแบบฝา เลือก offset ได้เลยนะครับผม เจ เอส เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับผมยางครับคันนี้ใช้มิชลินนะครับ Cup ทูนะฮะตัวนี้ก็ออกแนวรถสนามและยางตัวนี้ออกแนวสนามแล้วนะฮะก็ลูกค้าเน้น performance จริงๆครับคันนี้ฮะสองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบครับในด้านหน้านะครับ ในยางหลังครับเป็น Cup ทูเหมือนกันครับผมสามศูนย์ห้า สามสิบ ยี่สิบครับ เรียกง่ายๆว่าออกตัวหน้าแหงน เข้าโค้งนี่รถแทบไม่มีสไลด์ไม่มีปัดไม่มีเป๋เลยกับยาง Cup ทูแต่ต้องบอกอย่างนี้นะ สำหรับสายโหดเท่านั้นที่เราใช้ยางตัวนี้นะครับไม่เหมาะกับคนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแต่คันนี้ น้องเจ้าของรถเขาโหดจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูมุมมองทางด้านหลังนิดนึงครับว่า เจ้าล้อตัวนี้ใส่ไปแล้ว โคตรหล่อเลย นะฮะกับเจ้ากบอบๆเนี่ย เห็นไหมครับ ทรงสวยครับ ทรงสวยครับมิติได้ครับ นะฮะให้ดูด้านข้างอีกสักมุมนึง นะครับว่า ล้อ BCforged อี เอช หนึ่งแปดหนึ่ง สีดำเงาตัวนี้ ล้อชิ้นเดียวครับเน้น performance อย่างเดียวนะครับน้ำหนักเบานะฮะ รอครับคันนี้ฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะส่งรถนะครับผมก็ถ้าใคร ชื่นชอบการตกแต่งรถนะครับการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ การอัปเกรดรถให้สวยงามนะครับตั้งแต่ล้อยางโช้คเบรกนะครับถ้อยเสียนะครับก็เชิญได้ที่ Jsracingwheels นะครับผมแล้วก็เพจ Facebook ร้านครับ Jsracingwheels ครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ